โมเมธนัชชาสุขสดแฮปปี้ สิบสี่ คนชุดลุย VNL สองพันยี่สิบสี่ ทดแทนกันได้หมด เชื่อเกมดวลแคนาดาจะดีกว่านี้ ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรก นัดที่ สอง ทีมชาติไทยแพ้เซอร์เบีย ศูนย์ต่อสาม เซต สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า และ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ส่งผลให้สาวไทยโดนลบ สามจุดเก้าสาม คะแนน เหลือ สองร้อยสิบเจ็ดจุดสองแปด แต้ม รั้งอันดับ สิบสาม ของโลกเท่าเดิมหลังจบเกมโมเมธนัชชาสุขสดบีหลังดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เปิดใจหลังลงไปแล้วบรรยากาศในทีมดีขึ้น และแสดงให้เห็นว่าตัวสำรองของเราก็ทดแทนกันได้หมด โดยธนัชชากล่าวว่ามีโอกาสลงไปในเซตที่สองก็ถือว่าลงไปเปลี่ยนบรรยากาศในทีม จากที่ดูเล่นไม่สนุกก็ลงไปให้มันดูจอยๆ พอเรามีพลังงานที่ดีก็รู้สึกสบายใจขึ้น เล่นได้ดีขึ้น สูสีขึ้น แล้วก็เป็นการกระตุ้นตัวเองไปด้วย สำหรับหนูในทีมมาทั้งหมด สิบสี่ คน ทุกคนสามารถทดแทนกันได้หมดจริงๆ จะเลือกใช้ใครก็อยู่ในดุลพินิจของโค้ช โค้ชสามารถเลือกจิ้มใครลงก็ได้เลย เกมกับแคนาดาหนูว่ายังมีลุ้นมันจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติแคนาดา มีคิวพบกับทีมชาติไทยวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีและบักกะบูทีวี อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ